นี่คือหลักของเรานะฮะรอยเขาเล่นนะโอ้โห
เออเจ้าที่เจ้าทานแม่นางธรณีเจ้าอยู่นี่ก็ดี คุ้มป่าคุ้มเขาอยู่นี่ก็ได้นะลูกหลานมาหางากระเด็นเด้อให้พบให้พ่อเด้อสาธุ
โอ้โหโหนี่คุณลิงคุณลิง
นะครับ
นี่หางหางหาง
โอ้
โอ้ยโมเมนมีแต่แค่ง่าได้ครับพี่น้อง ป๊าดหางกองเงยเล่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่อืม
เอาเอาเอา
นี่ครับผม เห็นบ่ครับนี่
โอ้ พออีหลีอ่ะลูกพายให้ของดีจนได้นะฮะ
โอ้ ครับ
คนลิงได้อีหลีว่ะ
ครับสา
โอ้คนลิงได้อีหลีว่ะ อะไรบ้างกี่ชิ้นกี่ส่วนนะ นี่ครับมีหางหนึ่งกำนะ
หางกำหนึ่ง <laughs>
<laughs> แล้วก็ มีงากระเด็นนะฮะ
สามชิ้นตัวนี้น่าจะเป็นหอย
สามชิ้น
อืมเบิ่งแล้ว
สี่ เออตัวนั้นทิ้งไปถ้าไม่ใช่
นี่ครับ
มีงาอยู่สามชิ้นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็มา ที่ เดิม เมื่อคืนนะฮะ ที่เรานอนพักอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้นะฮะเราก็มาดูนะฮะว่า เราไปสังเกตนะครับเข้าอยู่ในบ้านนะฮะสังเกตว่างามงคลน้อยของเรานี่แตกนะฮะ เรายังไม่ได้หานะครับผม เมื่อคืนเราผูกไว้ที่นี่นะฮะแล้วก็ให้กินกิ่งโพนะฮะนี่ วันนี้ควานหลายมากับควานลิงนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า
ยังไม่แน่ใจนะครับ
ไปเลย
สวัสดีครับ
มื่อนี้สิพอว่าควานลิงคิดว่า
มาที่พออยู่วะ
อืมเอา ไหวเพื่อนเนี่ยลูกหลัก เออไหวหลักนี่คือหลักของเรานะฮะรอยเขาเล่นนะโอ้โห
เออ เจ้าที่เจ้าทานแม่นางธรณีเจ้าอยู่นี่ก็ดี คุ้มป่าคุ้มเขาอยู่นี่ก็ได้นะลูกหลานมาหางากระเด็นเด้อ ให้พบให้พ่อเด้อสาธุ
โอ้โหโหนี่คุณลิงคุณลิง
นะครับ
นี่หางหางหาง
โอ้
โอ้ยโมเมนมีแต่แค่ง่าได้ครับพี่น้อง ป๊าดหางกองเงยเล่เลยพี่น้องเอ้ย
โอ้พี่ พี่
โอ้ยยังคือหลายแท้
พี่ พี่น้องแมวเหมียว
พุ่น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  โอ้ยหลายแห้งมึงครับพี่น้องโอ้ย
โอ้
โอ้ ดูครับลูกมงคลน้อยนะฮะเมื่อคืนนะฮะ ดึงหางเล่นโอ้โหออกเบิดเลย ป๊าดบ่ได้สังเกตหางตัวละมื้อเช้านี่ก็ได้
สังเกต
แต่ว่าหางบางบางมื้อเช้า
แต่งหน้า
ช่วงสิออกพัก
ไม่ใหญ่ถ่วงอยู่
นั่นนั่นนั่นน่ะ
ไหน
นี่นี่นี่
ไหน โอ้ตาเนาะ
เออ
ตาเด็กหน่อยเด้นี่
ถูตาผู้เฒ่าอะไรเนี่ยโอ้ยขวัญลิงเลย
เฒ่าไว้ โอ้นี่โอ้ยางเหยียบยางยำอยู่ โอ้
เอานี่เอานี่อีกเส้นหนึ่ง อุ้ยไม่ใช่
<laughs> ตาผู้เฒ่าดีมันวะ ไม่ได้กะว่า
นี่ครับ ก่อนก่อนอื่นต้องเอาหางก่อนครับผมพี่น้อง
จุ่มหนึ่งครับ
โอ
ในหลายเสร็จเติบ้ครับ
เง่าบ่ได้เลยลูกพายแม่ ตายตายตาย แบบนี้ก็แย่เลยที เดี๋ยวเรามาหา ช่วงนี้เรามัดมัด ลูกพายไว้นะฮะดูรอย งาเขาแทงนะฮะ สงสัยเมื่อคืนนี่ เขาจะเล่นโซ่หนักเหมือนกันนะฮะเพราะว่าได้ยินเสียงโซ่ดังตลอดเวลาเลย
หาทั้งสองกว่านี่
หาทั้งสองอะเนาะ
เพราะว่าแต่หา
สิให้ผู้ใด
หาครับ
โอ้ย เป็นควันลิงหากัน บ่ใหญ่ปานใดได้ควันลิง คิดว่ามันสิน้อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ครับเป็นไม้นะ
หลอกคนลิงตกใจครับ อยู่ในขีด
นี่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 พ่อได้แล้วนี่ไง นี่ได้หนึ่งชิ้นแล้วนะครับดูนี่หนึ่งชิ้น โอ้ยังขึ้นหน่อยแห้งแท้พ่อได้ไหม
ผสมศักดิ์ศรี
ผสมศักดิ์ศรีคน ผู้เป็นพ่อแท้วะ
โอ้นี่ครับอืม
เฮ้ย เอาเอาเอา
นี่ครับผม เห็นไหมครับนี่
โอ้ พ่ออีหลีอ่ะลูกพายให้ของดีจนได้นะฮะ
โอ้ ครับ
คนลิงได้อีหลีว่ะ
ครับสา
โอ้คนลิงได้อีหลีว่ะ อีกรอบนะครับผม ที่ลูกพายมงคลให้ของดีของเราอีกรอบอ่ะเก็บไว้ให้นี่เดี๋ยวสิ อ่ะ
มันต้องมีอีกเด้นี่
มีมันหน่อยแห้งโพด
มันหน่อยเนาะ
อือหือตัวนี้นะ นี่ไง
ไหน
อีกหนึ่งชิ้น
ไหน
นี่ไง
เออ
นี่ครับอีกหนึ่งชิ้น
เศษงา
เป็นเศษเล็กๆนะฮะนี่ได้สองเศษละ เพราะว่าเขาเล่นโซ่หนักนะครับเมื่อคืน
แม่นบ่ว่าแม่นเปลือกบักหอยที
จักแล้ว
<laughs> เปลือกบักหอย <laughs> เปลือกบักหอยคนหลาย
โอ้ยจักแล้ว
โอ้ เดี๋ยวค่อยเก็บไปพิจารณาอีกเทียนะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน หาอีกเบิ้ง ขามันเห็นลายอันมันออกลายเติบเด้ ออกลายเติบเด้ลิง นี่ละเราเห็นชิ้นใหญ่อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะหาชิ้น ชิ้นเล็กๆบ้างโอ้ยโชคดีดวงดีแห้งใช่ปะ เขาอยากจะให้ควานลิงนะฮะ งวดก่อนนี่ให้พ่อนะงวดนี้สงสัยจะให้ควานลิง
ไหนสิว่าแต่แม่น
อู้นี่ไง ได้แล้วคุณพ่อได้แล้ว นี่ไงใช่ไหม
แม่นครับผม บ่เหลือแล้วครับ
เป็นกระดูกหรือว่าเป็นอะไร
แม่นบ่ กระดูกว่ะโอ้ยงา งางางา บ่แม่นกระดูกงางาแท้ๆนี่แหละ
หาอีกก่อน
นี่เป็นห้อยสะเก็ดงาอยู่นี่เห็นบ่
อาจไม่แน่อาจจะเป็นกระดูก
งา
ดิ
งานี่เทียบเบิ่งว่านี่
เออ
นี่คือกัน
แม่น
นี่
ตัวมันแตกเออนั่นล่ะตัวมันแหว่งอ่ะ
แม่นบ่ โอ้ข้างนี้ข้างนี้นี่
เก็บไปไว้หมดนี่ตัวนี้เป็น กลัวจะเป็นกระดูกอ่า อะไร <laughs> เราก็ตรงนี้ต้องเป็นกระดูกแน่นอนนี่
สงสัยสิเบิดแล้ว
ว้า มันหะหน้าหะหลังเนาะ
จักเดี๋ยว
โกยโกยโกย
ก็แทงกลมแทงโซ่หม้องนี้นำละก็มัน
ใช่ นี่ครับคือ เขาจะแทงเรามัดโซ่ตรงนี้ไว้นะเขาจะแทงโซ่นะ แล้วก็ดันโซ่เพื่อจะแกะโซ่หรือว่าจะดันโซ่ให้ออกให้ได้นะ
ให้หลุดให้ขาดนะ
ให้หลุดขาดได้ มื้อเช้าเราก็บ่ได้เบิ่งเนาะ คันเราเบิ่งมื้อเช้าเราก็บ่ได้กลับมาเบิ่งใหม่แล้ว โอ้ยมัน หาแนวเคลียร์อีกเบิ่ง นี่
เดี๋ยวก็ขี้ดินเลย
เออนี่ให้มันฮอดหม้องเก่ามันเคลียร์เบิ่งดีๆละเอียดละเอียดเลย คงจะไม่ได้แตกแบบว่า อ่าที่เขาแทงไม้นะครับเนี่ย แต่ก็คงจะ เป็นเพราะว่าเขามาเล่นโซ่นะครับแทงแกะโซ่เท่านั้น เพื่อจะไปหาคุณแม่ของเขานะเพราะว่าเราผูกคนละที่กันนะฮะ เมื่อคืนนี่คึกคักน่าดูเลยนะฮะร้องด้วยนะครับเมื่อคืน โอ้โหร้องหาแม่แล้วก็ เล่นกลนะครับเล่นกลหนักเลยนะฮะ ถ้าเขาเล่นกลนี่เขาจะดึงหางของเขาแบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เล่นกลแล้วก็จะเล่นโซ่ด้วยนะครับ เล่นงาเล่นหางนะฮะมงคลน้อย โอ้โหวันนี้คนควานลิงได้ของดีนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างกี่ชิ้นกี่ส่วนนะนี่ครับ
หาง กำหนึ่ง
มีหางหนึ่งกำนะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีงากระเด็นนะฮะ
สามชิ้นตัวนี้น่าจะเป็นหอย
สามชิ้นสี่
เบิ่งแล้ว
เออตัวนั้นทิ้งไปถ้าไม่ใช่
นี่ครับ
มีงาอยู่สามชิ้นนะครับนี่ฮะโอ้ยโชคดีดวงดีมากๆขอให้โชคให้หมานทำมาค้าขึ้นร่ำร่ำรวยเด้อลูกมงคลน้อยมาให้ของดีกับเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเราจะมางมหาหางกันวันนี้
งมหาหางกันจะเห็นหรือเปล่าตอนนี้น่าจะหมดแล้วนะพ่อว่าน่าจะหมดโอ้โหสาธุขอบพระคุณเจ้าที่เจ้าทางพระครูประกรรมนะครับที่ชาวช้างนับถือนะฮะขอบพระคุณลูกมงคลน้อยนะที่ให้เราหาจนเจอได้นะฮะความหลายว่าจริงๆนะฮะกลัวจะแตกไปไกลนะฮะพอมาเห็นคิดว่ายังไงเขาก็ต้องแทงหลักแกะโซ่แน่นอนนะฮะดูครับนี่รอยเขาแกะ
แทง
นะฮะรอยเขาแทงนะฮะข้างบนก็มีรอยแทงเหมือนกันนะครับผมนี่แทงเล่นนะครับข้างบนแต่ควานหลายไม่คิดว่าควานหลายผูกสั้นๆเองนะผูกไม่ยาวนะนี่พอนอนได้นะกลัวกลัวเขาจะล้มไม้ต้นนี้นะฮะเพราะว่ามันอยู่ติดกันนะ
ตรงนี้ก็มีรอย
ของเขาห่วงมากนะครับผม
ตรงนี้ก็มีรอยแทงนะครับผม
ไหนอ๋อนี่มีรอยแทงนี่ฮะแต่แทงไม่
มันเยอะ
ไม่น่าจะแตกได้นะควานหลายสังเกตดูแล้วนะครับถ้าเป็นต้นไม้นี่งามงคลน้อยคงจะไม่แตกหักแน่เพราะว่างาเขาแข็งแรงนะฮะต้องเป็นโซ่ก็ประมาณนั้นควานหลายก็ประกะประมาณประเมินดูนะครับก็รู้ว่าอืมเป็นจริงนะครับโอ้ยโชคดีมากๆขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะฮะกับช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรานะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ได้ของดีแล้วสวัสดีครับผั
คร บ
มสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับร่ำรวยทุกทนทุกคนทุกคนเทอญ